สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันในเรียนทำแซนด์วิชกับพี่หนานะคะ และนี่คือน้ำสลัด น้ำสลัดโบราณค่ะ สีเหลืองอำพันสวยงามมากๆ หอมอร่อยสำหรับใช้ทำแซนด์วิชโบราณ แล้วก็ใช้แต่งหน้าขนมนะคะตอนนี้วันนี้นาจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาใช้น้ำสลัดให้คุ้มค่า รีดออกจากถุงนะคะ ที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยออกให้เกลี้ยงเลยหนึ่งกิโลราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทใช้ให้คุ้มนะคะอ่ะมันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวหนาแนะนำค่ะ เวลาคุณลูกค้าได้รับน้ำสลัดจากหนาไปนะคะ จะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ด้านนอกเนี่ยจะเป็นถุงซีลที่มีความหนาพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ถุงด้านในเนี่ย จะเป็นถุงแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ที่อยู่ในถุงเนาะ อันนี้ที่หนากำลังจับอยู่เนี่ยจะเป็นขนาดห้าร้อยกรัมนะคะ ในถุงนี้จะเป็นหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งกิโลหรือเป็นห้าร้อยกรัมค่ะ ก็จะบรรจุไว้แบบนี้แหละ ทีนี้พอคุณจะใช้นะคะ เหมือนหลายๆคลิปที่แนะนำค่ะ ก็จะให้คุณนะคะ เฉือนแค่มุมล่างนะคะ ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ เฉือนมุมแค่หนึ่งมุม แล้วก็บีบออกนะคะ ใส่ในภาชนะที่เราจัดเตรียมไว้ ทีนี้พอบีบออกจนเกลี้ยงเนี่ยนะ เรารีดออกไปรอบแรกฟืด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 เนี่ย เหมือนมันจะหมดแล้วใช่ไหมคะ บางครั้ง บางคนกับการใช้พวกอะไรที่เป็นน้ำๆเป็นซอสๆแบบนี้เนี่ยก็จะทิ้งเลยนะคะ แต่จริงๆอยากจะบอกว่ามันสามารถรีดออกได้อีกค่ะ รีดออกให้เกลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ วิธีการก็ง่ายมาก อ่ะ พยายามเค้นออกให้หมดนะคะ วิธีการใช้ไม้พายหรือไม้ปาดหรืออะไรก็ได้ที่มีสันเรียบๆแบบนี้นะคะ รีดเลยค่ะ รีดรีดออกนะคะ ไล่ลงไปเลยค่ะ ไล่น้ำสลัดของเรานะคะ ออกค่ะ ไล่ออกให้หมดเลยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเหมือนมันจะแบบว่าแค่นิดเดียวอะแต่พอรีดรีดแล้วไล่ไล่แล้วเนี่ย ดูสิ มันยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยนะคะ เพียบเลยอะ <laughs> ยังสามารถเอาไปทำแซนด์วิชได้นะคะ ใส่ได้อีกตั้งแผ่นสองแผ่นเลยนะ ไหมเราก็จะได้น้ำสลัดที่ ใช้อย่างคุ้มค่านะคะอุ้ยนึกว่าน้ำสลัดหมดแล้ว นี่ ทุกหยดคุ้มค่า อันเนี้ยยังรีดได้อีกนะ รีดอีกนะคะ เอาให้เกลี้ยงเลยนะคะ ทุกหยดมีคุณค่าจริง โดยเฉพาะเวลาถ้าเราทาทาไปแล้วเนี่ย แล้วมันยังเหลือส่วนบริเวณที่น้ำสลัดเรายังไม่ถึงขนมปังนะคะ มันจะรู้สึกแบบว่าโอ๊ย ขาดอีกติ้งนึงอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ยังได้อีกติ้งนึงนะคะ อ่า คุ้มค่า เป็นการใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทที่คุ้มค่ามาก พอใจยัง พอใจแล้วก็จบนะคะ ถุงก็รวบๆแล้วทิ้งถังขยะได้เลยนะคะ อ่ะ ดูอีกครั้งนะคะ ถุงนี้ กรีดออกค่ะ รีดออกให้หมด ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาส่วนตรงยางด้วยนะคะ ก็ดึงยางที่รัดอยู่ออกนะคะ เอาขนาดนั้นเลย <laughs> นะคะ นี่คือความพิเศษค่ะ ที่เราจัดให้แล้วเราก็ทดลองแล้วทำแล้วกว่า ห้า ปีที่หนาทำน้ำสลัดส่งให้กับคุณลูกค้าทั่วประเทศมานะคะ หนาเชื่อว่าหลายคนก็ใช้เหมือนหนาทำเหมือนหนาทำเหมือนพี่นาบอกทำเหมือนพี่นาสอนนะคะ แน่นอนค่ะ หนาทำมาแล้ว หนาถึงบอกว่ามันดีและอยากให้คุณทำเหมือนหนานะคะ เห็นไหมคะ เราก็ใช้เงินเราอย่างคุ้มค่า ทุกหยดมีค่าค่ะ น้ำสลัดโบราณเกิดจากการเคี่ยวนะคะ เคี่ยวน้ำตาลจนเป็นคาราเมลนะคะ มีรสชาติที่หอม หวาน มีรสชาติตัดเปรี้ยว เค็มๆ ตำแลมปะแลมสักนิดนึง เรียกได้ว่ากลมกล่อมเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญเนี่ย ไม่ได้ใส่ไข่ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ฉะนั้นแล้ว คุณลูกค้าสามารถทานได้อย่างสบายใจนะคะ นี่เลยเห็นไหมเกลี้ยง หากใครสนใจนะคะ สามารถสั่งได้ค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage แซนด์วิชสดยงโซโก ในหนาพร้อมด้วยทีมงาน พร้อมที่จะดูแลคุณอย่างเต็มที่นะคะ ใครมีปัญหาเรื่องไหนทำแซนด์วิชแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างก็พูดคุยปรึกษากันได้ค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage แซนด์วิชสดยงโซโก ฝากข้อความกับแอดมินไว้ถึงหนาได้เลยนะคะ จึ๊บเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ทุกถุงมีคุณค่า ทุกราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทที่เราซื้อไปจ่ายเงินไป ใช้หมดทุกเม็ดแบบมีคุณค่ามาก <laughs> คุ้มเงินคุ้มราคา และนี่คือเรียนทำแซนด์วิชกับพี่นา ขอบคุณน้ำสลัดยงโซโกสูตรโบราณด้วยที่ทำให้เราทำแซนด์วิชโบราณที่อร่อยมาก แล้วก็ขอบอกว่าใครทำก็ขายดี ใครทำก็อร่อยเพราะใช้น้ำสลัดอร่อยนั่นเองนะคะ วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกยอด subscribe ด้วยนะคะ มีความสุขกันมากๆ ชุติพันธ์สุธนาเชียนันท์ขออนุญาตไปทำแซนด์วิชต่อก่อนนะ <laughs> อันนี้คือน้ำสลัดไม่พอไง ก็เลยต้องมารีดนะ <laughs> ขอบคุณทุกออเดอร์แซนด์วิชด้วยนะคะ นาอยู่ที่จังหวัดเลยนะ ใครแวะมาเที่ยวเมืองเลย อย่าลืมแวะมาเจอหนาด้วยนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ